สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนอีกแล้วนะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับในคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคย อย่างที่เคยพบกันเหมือนวันที่ผ่านมานั่นแหละนะครับผมมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้นะครับผมก็เป็นวันที่ 6 เดือน 5 ปี 63 นะครับเรามาพ้อกันในวันที่ 6 นะครับ สำหรับวันนี้ก็นะครับผม เป็นอย่างไรบ้างนะครับผมสบายดีกันบ่น้ออยู่ทางนั้นนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนกันแล้วกันที่กดคลิกเข้ามานะครับ เป็นจังไดกันแน่ครับผมมื้อวานนี่นะครับผู้ใดมีเฮแน่ผู้ใดมีเฮแน่ขอเสียงแด่เร็วนะครับผม ผู้ใดมีเฮนะครับก็อย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์นะครับผมมาเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อนะครับผมสำหรับแอดนะครับผมมื้อนี้ก็มาพบเจอพี่น้องนะครับในคลิปนี้นะครับ กะคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเราก็มาพูดคุยกันก่อนเว้ากันนะครับผมถามข่าวถามข่าวกันก่อนนะครับผมแล้วก็นะครับผมประจำวันที่6เดือน 5 ปี 63 นะครับ แอดนะครับผมกะสินะครับผม ติดไว้ให้นะครับตรงท้ายคลิปนะครับก่อนจบคลิปนะครับผมกะไปเบิ่งตรงนั้นนะครับผมหลังจากเบิ่งคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ไปเบิ่งตรงนั้นนะครับผมอย่าฟ้าวรีเพหนีจากกันเด้อนะครับผม มื้อวานนี้นะครับผมผู้ใดได้เฮนะครับผมแอดก็ขอแสดงความดีใจ นำพี่น้องสู่ผู้สุคนอย่างมากมายนะครับผู้ใดบ่มีเฮนะครับผมมื้อนี้นะครับผมก็ขอให้นะครับผม ทุกคนได้มีเฮทุกๆคนกันแล้วกันนะครับผมที่ติดตามแอดนะครับผมแล้วก็ที่ตามแอดนะครับผมมื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งกันอีกนะครับผมว่าสิมาแบบใดนะครับผมว่าจะมาแบบไหนนะครับผมอย่างที่แอดบอกนะครับผมบางเทื่อนะครับก็ใช้คำนะครับคำเว้านะครับอาจสิกำกวมอาจสิบ่ชัดเจนปานใดนะครับผมมันเป็นอิหยังที่เว้ายากเนาะเนื่องจากว่านะครับผมกฎ YouTube มันเข้มนะครับกะผู้ใดบ่เข้าใจหรือจั่งใดนะครับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาถามนะครับหรือว่าสังเกตเอานะครับผมถ้าสังเกตเบิ่งในคลิปแล้วบ่เข้าใจอีหลีนะครับผมก็ สามารถมาสอบถามได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาเบิ่งนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมให้แอดนะครับอยู่ใต้คลิปมุมขวานะครับผมเวลาแอดลงคลิปนะครับพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดการรับชมในทุกๆมื้อนะครับผมเพราะว่าแอดลงให้ทุกมื้ออยู่แล้วนะครับผมมื้อละ3คลิปนะครับมื้อละ3คลิปนะครับที่ลงให้เนาะนะครับเนาะ3แนวเนาะ3คลิปนะครับผมกาจังใดเพื่อบ่พลาดนะครับผมบางเทื่อเนาะบางมื้อเขามาเบิ่งจังซี่มื้อใดมักจังซี่นะครับก็ตามนะครับมื้อใดบ่มักบ่ถูกใจจังซี่ก็บ่เป็นหยังนะครับผมว่าแต่เขามาเบิ่งก็เป็นกำลังใจแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมไปเบิ่งท้ายคลิปนะครับเอาไว้ซ้ำนี่ละนะครับผมสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนได้เฮกันทุกๆคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเอาไว้รอเบิ่งนะครับผมว่าสิได้เฮกันบ่มื้อนี้นะครับผมขอบคุณมากกับการรับชมนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ